สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Santaya Technology Channel EP นี้เป็น EP ที่ 3 นะครับ เกี่ยวกับการสร้างเว็บไซต์ด้วย WordPress ซึ่ง EP นี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการสร้างฐานข้อมูล MySQL แล้วก็กำหนดสิทธิ์ของ User เพื่อสำหรับจัดการฐานข้อมูลนะครับ เมื่อ EP ที่ 2 ที่ผ่านมานะครับ เมื่อเราติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์ด้วย XAMPP เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าสถานะ Apache แล้วก็ MySQL จะขึ้นสถานะสีเขียวอย่างนี้ ก็แสดงว่าเราสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปนะครับ เราจะจัดการฐานข้อมูลหรือสร้างฐานข้อมูล MySQL ให้คลิกที่ Admin ตรงนี้นะครับ ในตำแหน่งของ MySQL คลิกที่ Admin ก็จะเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาที่ในช่อง address ด้านบนนะครับ ก็คือ localhost/phpmyadmin ขึ้นมาให้เราอัตโนมัตินะครับ วิธีการสร้างฐานข้อมูล MySQL เพื่อรองรับในการสร้างเว็บไซต์ WordPress ในลำดับต่อไป ให้คลิกที่ New นะครับ New นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการสร้างฐานข้อมูลใหม่ ก็จะเข้าสู่ในส่วนของ Database ตรงนี้นะครับ ในช่อง Database ตรงนี้ให้เราใส่ชื่อ Database ที่เราต้องการ จากตัวอย่าง แอดจะตั้งชื่อ Database ว่า WordPress 1 ในส่วนตรงนี้นะครับ ให้เลื่อนคลิกลงไปที่ลูกศรลงนะครับ ไปที่ utf8_unicode_ci นะครับ ตามนี้เลยนะครับ utf8_unicode_ci แล้วก็คลิกที่ create ก็จะปรากฏที่มุมซ้ายนะครับ ก็คือเป็น WordPress 1 ตรงนี้ก็คือชื่อฐานข้อมูลที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับรองรับการสร้างเว็บไซต์ด้วย WordPress เมื่อเราสร้าง MySQL ชื่อฐานข้อมูลว่า WordPress 1 เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะทำการกำหนดสิทธิ์ จัดการ User ฐานข้อมูลนะครับ คลิกที่ WordPress 1 เสร็จแล้วไปที่ More ที่มุมขวาด้านบนนะครับ คลิกที่ลูกศรลงนะครับ แล้วเลือกตัวแรกนะครับ เพื่อกำหนดจัดการสิทธิ์ของ User เลือกที่ Privilege นะครับ คลิกลงไป แล้วก็มาคลิกตรงนี้ครับ Add New Account คลิกที่ Add New Account ด้านบนนะครับ username ในช่องนี้นะครับ ตรงนี้ให้เราตั้ง admin นะครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษลงไปครับ admin ส่วน hostname ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็น local password ในที่นี้แอดจะตั้งเป็น 123456 retry ก็ใส่รหัสผ่าน password อีกครั้ง 123456 แต่ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับในการทดลอง เพื่อนสมาชิกสามารถทำตามได้เลยนะครับ หรือถ้าเวลาเราจะทำเว็บไซต์ WordPress จริงๆ อาจจะตั้งรหัสผ่านที่ยากนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นอักขระผสมกับตัวเลขนะครับ หรือตัวอักษรก็จะได้ยากต่อการคาดเดา แต่ตอนนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับ ให้คลิกที่ Check All ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ ปกติไม่มีนะครับ คลิกลงไปให้มี Check All ในช่อง Check Box สี่เหลี่ยม ด้านล่างก็จะถูกติ๊กเลือกทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วให้เลื่อนลูกศรลงมาล่างสุดนะครับ คลิกที่ Go ปุ่ม Go ตัวนี้ก็คลิกโค้ดไป ก็เพียงเท่านี้นะครับ ก็เราก็สามารถสร้าง User ที่ชื่อว่า admin แล้วนะครับ โดยรหัสผ่าน 123456 เพื่อที่จะไปจัดการฐานข้อมูล WordPress 1 นี้นะครับ เพื่อรองรับการสร้างเว็บไซต์ด้วย WordPress ใน EP ต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่channel ของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ